ดูบรรยากาศการลากอวนขึ้นนะครับ ที่ ชายทะเลดานัง กี่เขียนเรื่องการลากอวนเสร็จ เกือบไม่ทันครับรีบเดินลงมา เขากำลังลากขึ้นพอดีเลยครับ บรรยากาศอย่างนี้ หาดูยากโอ้โหผมวิ่งมาจากโรงแรม ทันอยู่ครับ เรามาลุ้นพร้อมกัน ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างครับ เป็นครั้งแรกของ MrHotsia เลยครับที่ เห็น บรรยากาศตอนที่เขา ลากอวนแบบ สดๆขึ้นมาเลย เอ๊ะมันลอยอ๋อมีทุ่น ใส่ทุ่นข้างบน ลากขึ้นมาถึงจะ จับปลามาด้วย ใกล้เข้ามาแล้วครับ คนเริ่มมาดูกันแล้ว นี่ครับประมงชายฝั่ง พอเขาได้มาปุ๊บนะครับ <coughs> เขาก็จะไปตั้งขายริมถนน ไม่ต้องรีบทันครับ เหลืออีกไกลเหมือนกัน อวนไม่เท่าไหร่แต่ว่าเชือกเนี่ย ที่วางเนี่ยจะยาวมากนะ เขาก็จะต้องแบบ ดึงเชือกแล้วถึงจะเก็บอวนอีกทีหนึ่ง วันนี้ครับวันที่2 ธันวาคม 2556 ครับ MrHotsia ครับสำรวจท่องเที่ยว มาถึงทะเลดานัง อ่าวดานังทะเลจีนใต้ครับ ชมครับ
Quay con cò đứng lưới kìa. À.
อ๋อปลามันติดอวนครับมันไม่ได้ เขาพยายามให้จับให้ชนกันแล้วครับแล้วปลาก็อยู่ในท้องอวนตรงนี้ บางตัวจะกระโดดหนีนะครับ เข้าแล้วครับ สะบัดปลาแล้วครับ โอ้โหครับผมลืมเปียกเลยนี่ อ๋อมีปลาได้มาแล้วมีปลาก็ได้แล้วนะ เยอะนะครับเนี่ยแถวนี้ก็มีครับ ได้ปลาปลายติดอวนครับตัวที่ไม่ติดอวนลากขึ้นแล้วครับ ชมพร้อมกันเลยครับได้ปลาอะไรบ้าง สุดยอดจริงๆโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น อ๋อได้เยอะไหมได้เยอะไหมเก็บดีๆครับเดี๋ยวหก อ๋อโอ้โหได้ครับได้ครับ อ๋อได้เยอะครับได้เยอะครับแบ่งเป็นสองส่วน ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับกว่าจะได้ปลาเท่านี้นะทำกันหลายคนด้วยครับ แล้วก็สะบัดเข้าไปครับ เป็นเงินเป็นทองหมดนะครับนี่เขาตัวเล็กตัวน้อยเข้าไปขาย จานละ30 บาท ริมถนนเนี่ยเดี๋ยวพอขึ้นไปข้างบนนี่เอาปลาไปขายละ เอาครับ ขึ้นมา จับปลาที่จะตกออก เอาไปใส่ในนู้นครับ เป็นไงบ้างครับ ลงเลยครับไม่ต้องกลัวเปียก
Đâu tôi rớt mà ba vô e được sát. Nó rớt
โอ้เยอะนี่
đào nó nhả thôi.
โอ้โหเยอะครับ
Đâu đó rớt còn đào nó lại có được chứ còn
โอ้โหเยอะ
rớt đâu.
ไปแล้วครับ
Đào nó nhả thì thôi chứ.
ลากไป ไป
Đào nó đây. Mẹ. Có rớt đào được cái không nhả
ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย
đào nó nhả được.
ไหลเหนือไหลเหนือคือขึ้นอีกนิดไม่ไปฮะจับของออกก่อน
Đào nó nhả thì
Lấy chạy đâu mày. Đó,
nhả ra thì con hay nhả vô là được.
เทเลยครับ
không rang rồi, đừng có sát không rang.
Vô đâu? Ừ.
Lấy đi. Giờ đâu lắm. Bò không rang rồi không.
แล้วก็แผนกเลือกเข้ามาครับทีนี้
Vô đây đây.
มาช่วยกันเลือกหน่อย เอากำมังมา
Rót cho nó có nhiều rồi đó.
Bò đó nói ví dụ sơ đẹp là nhưng mà mình
เขามีกุ้งเลยกุ้งกระโดด กุ้งก็มีครับปูคานไปครับกุ้งก็มี
Coi chỗ chạy nhanh chân chứ nè.
เอาแล้ว เอาแล้วครับใส่กระมังแล้วก็เลือกครับทีนี้ เอาใส่กระมังครับ
Trở lại cái chỗ cà cưa vô tay đó không này mình qua mình ngã thằng tảng này là thèm mấy cuốn hai thằng cà cưa còn quang này cái này cà cưa này thằng quấn còn quang thằng vô gai đây em thằng vô gai là cái cà cưa còn quang này à thằng có giận là cái trái cà cưa đây này
ช่วยกันช่วย กัน
đó tính đường nó là đó là trái cà cưa đó
ต้องรีบใส่น้ำไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายครับ
mình ngã hai thằng còn quang mà mình trấu mấy chứ mà để cháu có dọc cái mày dọc cái là mày
ผมหิวข้าวแล้วมือมันเริ่มสั่นๆนะ
cưa trời đi có dẹt có cà cưa cuốc một cái vấn đề.
Mẹ nó đấu cũng vậy.
Đấu thì nó cùi giò cũng được, có đất thì nó cùi giò được. Lột nhậu áo được. Có ngăn tôi bón cái gì đó.
Có. Có. Có cả.
Cái xanh này, cái xanh này đó cho cái xanh này hơi nhỏ.
Tiền con bỏ chưa ra. Hỏi có bón có không?
มีปลาหมึกด้วย
Hỏi có bón có không?
Đưa thằng nhỏ đây.
Có bón có.
Nhanh là bón có cho cháu một kéo cho một kéo.
ปลาหมึกครับปลาหมึก เห็นไหมมันหายใจข้างงาบอยู่ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก เอาอะไรมาครับปลาหมึก ปลาตัวเล็กๆนี่ใส่นี่ เอ๊ะเอาปลาหมึกไปรวมในนี้ไม่ตายนะครับ
Đâu đâu chưa bạc đâu.
ปลา มันต้องดูระวังนะเพราะว่ามันบางครั้งมันแบบ มันตำได้เขาจับแบบระวังนะ โอ้โดนแล้วโดนเงี้ยงมันตำ
Anh đi đi
ปลาหมึกยังไม่ตายนะ เขาไม่ใส่น้ำแต่ปลาบางตัวที่เขาไปใส่น้ำก็คือปลาที่มันน่าจะตายเร็วนะอย่างตัวนี้ครับ พวกปลาดาบเนี่ย ใส่น้ำเลยครับเนี่ยตัวนี้ เพราะว่ามันน่าจะตายง่าย เรียบร้อยครับ อวนก็ยังถูกทิ้งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมาเก็บกันนะครับเดี๋ยวผมไปดูอีกอันหนึ่งทางนู้นเราขึ้นต่อนะครับ มีหลายอันครับ
Bỏ nhà ra đi đâu?
Nó chở ra
Em bỏ nhà ra đi đâu?
Nhỏ nhà cái la
8 giờ.
Em thờ em dặn bỏ nhà ra đi rồi.
นี่ปลาหมึกครับ
Đâu?
ปลาหมึกอยู่นี่
Câu đi lỡ rồi đâu.
Rồi vô đây cho sốt. Bạn lên tao bón cho để đó.
Em thờ em dặn bỏ nhà ra đi.
Rồi Quyến chở đây rồi. Đâu? Đang xuống cái.